สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Dark Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft Solo ฟรีทุกเวอร์ชั่นกันนะครับ มันจะดีแค่ไหน มันจะมีข้อเสียยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกให้คุณเข้าไปใน Google นะครับ แล้วพิมพ์ว่า aternos เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ลิงก์ของมัน aternos นะครับ แล้วเข้าไปอันแรกเลยครับ ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ ให้คุณกดตรงข้างๆนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ให้คุณกดตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่า sign up ใส่อีเมลของคุณไป ตอนนี้ผมจะขอใส่ไปเรื่อยนะครับ เพราะผมสมัครแล้วนะครับ แล้วก็ username นี้มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดคุณใส่ username อะไรเวลาคุณไปล็อกอินก็ต้องใช้ username ที่คุณใช้ล็อกอินนี่นะครับ แล้วก็ password แล้วก็ยืนยัน password อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กด sign up ไปเลยครับ แล้วให้คุณทำการปิดเว็บนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า Hotmail นะครับ หรือใครใช้ Gmail ก็เข้าไปที่ Gmail อะไรครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วคุณก็ทำการล็อกอินเลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไฟล์ที่เวลามันสมัครไฟล์มันจะมาอยู่ที่อีเมลขยะนะครับ แต่เพราะว่าผมกดให้มันมาอยู่ในกล่องขาเข้า มันก็เลยมาที่กล่องขาเข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่ามันเป็นรูปร่างยังไง และเป็นชื่ออะไรนะครับ เราจะไปตรงนี้กันเลยนะครับ มันจะเขียนว่าแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเขียนว่า aternos Activation นะครับ ให้คุณกดเข้าไปเลยครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้เลยนะครับ พอกดตรงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้า aternos ให้คุณล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนนะครับ ให้คุณล็อกอินนะครับ มันก็จะให้คุณใส่ user นะครับ นี่ครับ จะให้คุณใส่ username ที่คุณสมัครไปเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันสำคัญนะครับ คุณก็ใส่ไปของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ password ที่คุณสมัครไปนะครับ แล้วคุณก็กดล็อกอินไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณกดอันแรกเลยนะครับ ตอนแรกมันจะไม่เป็น My Server มันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ให้คุณกดอันแรกเลยครับ <coughs> แล้วมันก็จะขึ้นว่า My Server ใช่ไหมครับ มันก็จะมีอะไรวิ่งวิ่งไป คุณก็รอมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใครเน็ตแรงก็อาจจะรวดเร็วนะครับ ก็ มาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ 1 slot นี่คือผู้เล่นนะครับ จำกัดผู้เล่นได้สูงสุด 10 คนนะครับ Whitelist ให้คุณปรับเป็น no Online Mode ให้ปรับเป็น Cracked นะครับ ส่วน MOTD นี่คือ ชื่อเซิร์ฟของคุณ คุณจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ Game Mode ให้เป็น Survival หรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ส่วนอันนี้ก็ให้ปรับเป็น Easy นะครับ PVP จะให้คนตีกันในเซิร์ฟคุณหรือไม่ก็แล้วแต่คุณนะครับ Command Block จะให้ปรับให้ใช้ได้หรือไม่ ไฟล์จะให้ใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาที่นี่เลยนะครับ Vanilla นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์แบบไม่มีปลั๊กอินนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ software for plugin นี่คือเซิร์ฟเวอร์ Bukkit แบบสามารถใช้ปลั๊กอินได้นะครับ ก็มีหลายเวอร์ชันให้คุณเลือกเลยครับ ผมเป็นของเวอร์ชัน1.6.2 ก็กดตรงนี้แล้วก็ install เลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วให้คุณ กดที่ start ตรงนี้นะครับ start ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็แปลว่าเซิร์ฟของคุณเปิดแล้วนะครับ ก็ให้คุณทำการเข้า Minecraft เลยนะครับ แล้วก็เข้า Minecraft ไปเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้ว่าทำไมเพื่อนของคุณถึงเข้าไม่ได้บ้าไอ้ด้วยนะครับ ก็เข้ากันไปเลย ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Multiplayer นะครับ แล้วก็ดู IP ของเซิร์ฟคุณก็คือนี่นะครับ IP ก็คือนี้นะครับ ให้คุณทำการ Copy นะครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็นำมันไปไว้ตรงนี้นะครับ add server แล้วก็ server address Ctrl V นะครับ แล้วก็กด done ไปเลยครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนแรกๆนะครับ มันจะขึ้นแบบกากบาทหรือเป็นสัญลักษณ์อื่นก็เป็นช่วงแค่ช่วงแรกๆ ให้คุณกด refresh ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขึ้นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับ ส่วนเรื่องปลั๊กอินเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ นี่ครับก็เป็นเซิร์ฟอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรามาดูปลั๊กอินกันเลยครับ ปลั๊กอินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วไปที่ File and Plugin นะครับ พอมาที่ File and Plugin แล้วนะครับ ตอนแรกมันจะโล่งนะครับ มันไม่มีอะไรเพราะนี่ผมลงปลั๊กอินเอาไว้นะครับ ก็ให้คุณไปกดที่ดาวน์โหลดปลั๊กอินนี่นะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มีปลั๊กอินมากมายนะครับ ก็ให้คุณกดแล้วไปติดตั้งได้เลยครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เลือกปลั๊กอิน ถ้าเกิดเราจะค้นหาปลั๊กอินก็กดค้นหาตรงนี้ได้เลยครับ พิมพ์ชื่อปลั๊กอินลงไป แล้วก็กด all version นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดของคุณเป็นของเวอร์ชันอะไร คุณก็กด ถ้าเกิดของผมเป็นของ 1.6.2 ก็กดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ให้คุณทำการ refresh อีกรอบหนึ่งปลั๊กอินถึงจะเข้านะครับ แล้วพอเสร็จแล้วให้คุณไปที่ My Server นะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณเข้าเซิร์ฟปลั๊กอินก็จะเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเซ็นเซอร์ไว้ไม่ให้คุณเห็นรหัสของผมนะครับ อ่ะโอเคครับ นี่ก็คือเซิร์ฟของผมเองนะครับ และนี่ก็คือหน้าแอดมินของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะมีนี่คือผมอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนของผมนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ผมสร้างคนเดียวนะครับ ส่วนช้างตัวนี้ที่คุณเห็นอยู่ข้าง shop นี่ก็คือ ช้างที่พี่ของผมเขาเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ เขาเป็นคนสร้างเองนะครับ เนี่ยเขาบอกว่ายังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ ถ้าสร้างเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย พอเขาบอกว่าถ้าเขาสร้างเสร็จแล้วเขาจะมาสร้างตรงนี้อีกนะครับ นี่ก็คือ skin ของผมนะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟของผมนะครับ นี่ spawn ผมเซตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ spawn นี้ก็อย่างเงี้ยแหละครับ เราจะมาดูวิธีการ ตั้งค่าให้เพื่อนของคุณสามารถเข้ามาเล่นเซิร์ฟของคุณได้นะครับ ผมก็ขอ stop ไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ stop แล้วก็ขอปิดไปเลยนะครับ หนึ่งก็คือคุณลืมปิด firewall ให้คุณเข้าไปที่ Control Panel แล้วไปที่ Windows Firewall แล้วให้คุณไปที่ Change นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณทำการกดตรงนี้ทั้งสองอันแล้วก็กดโอเคเลยนะครับ แต่ผมขอไม่ปิดเพราะว่าผมไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนเพื่อนเขาเข้าไม่ได้ก็ให้คุณทำการปิด firewall นะครับ 2 ถ้าเพื่อนของคุณยังเข้าไม่ได้อีก ให้คุณไปปิดตัวแอนตี้ไวรัสของคุณนะครับ เพื่อนคุณจะสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ